เออปิดไว้ก่อนว่าซั่นซะ
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหมองสุบอลเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวอุลิ Channel คือเก่าพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวโอ Channel เปลี่ยนชื่อแล้ว
ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งเด้อพี่น้องเด้อ
ก็มื้อนี้ก็
ไอ้เคยเฮ็ดมาก่อนเคยถ่ายมาก่อนอยู่บ่
สิ มาหาพ่อเฒ่าท่านพี่น้องเนาะ
บ่ได้นี่สิมาครั้งแรกแต่เก้าก็เคยถ่ายอยู่แต่ว่าบ่เคยถ่ายแบบนี้นะ
ก็พอดีว่ามีอ้าย มาแต่สวนยางเพิ่น มาเฮ็ด YouTube นำเพิ่นว่าเนาะก็
เคยถ่ายแต่ว่าอยู่ ทั่วเอออยู่งานศิลป์หรือว่าถ่ายทั่วไปงานของงานชาตินี่นะ
เฮ็ดสิเฮ็ดสายบุญเพิ่นว่า ก็สิพาเพิ่นเฮ็ดสายบุญ เป็นสายบุญคือเก่าของบ่าวอุลินั่นแหละเนาะ
แต่ก็บ่ได้เคยมาถ่าย
ก็มื้อนี้ก็สิมาหาคลิปแรกสิมาหาพ่อเฒ่าท่านก่อนพี่น้องเนาะพ่อเฒ่าท่านนี่แล้วก็เป็นคนได้เมียเด็กน้อยนี่แหละเริ่มแรกเนาะเฮาก็พาเพิ่นมาหาเพราะว่าเพิ่นอยากเห็นเพิ่นว่าอยากอยากอยากเห็นพ่อเฒ่าท่านก็เลยสิพามาที่แรกว่าจะพาไปหาพ่อเฒ่าพายแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะก็เลยสิพามาหาพ่อเฒ่าท่านก่อนพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็อยู่ที่อันเตียงอะไรพี่น้องเพิ่นได้ลูกคนที่สองแล้วเด้เนาะพี่น้องเดี๋ยว
เนาะ
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเข้าไปพบไปพ้อกับรักเลยปะพี่น้องปะ
ทัน ขี่รถ
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็มากับอ้ายแน่แล้วก็ฝาแฝดน้อยทางทีมงานก็มาบุครบไปได้สบายดีท่าแฝด
สบายดีสบายดี
อ๋อมาหาพ่อตู้ท่านอีกแล้วบ่มันนี่
แม่นมาหาประตูทัน
แต่เราบ่ทันได้ออกกันนะบ่เด้
แม่นเข้ามาตั้งแต่เมียเราคลอดลูกเนาะอยู่ไฟตอนนั้นพี่น้องเอ้ยมาตอนนี้ก็ออกจากฟืนจากไฟแล้วเด้นี่
โดย อ๋อ โอ้เอาทีมงานใหม่มาฝากไหม
โดยโดยโดย
แม่นเด้พี่น้อง
ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามทางช่องของบ่าวบอส Channel พี่น้องเลย้
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปเดี๋ยวเราไปพบ
ปะเพื่อเป็นการเสียเวลา
ไปพบพ่อกับเพื่อนเนาะ
พาเข้าไปเลยบ่าวโอผู้เคยมานะเพราะว่า
ได้ได้ได้
บ่าวบอสยังบ่ทันฮู้จักยันเพิ่นบ่จักหน้าจักตาแล้วเพิ่นให้หั้นนะพี่น้อง
อ๋อโอเคโอเคไป่ะป่ะป่ะ
ไปไปไป เดี๋ยวผมไปพาไปไปไปพ่อแม่เคยมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ก็คือพาเพิ่นมาเนี่ยแหละพี่น้องเนาะเพิ่นอยากเฮ็ดสายบุญนั่นแหละอยากเฮ็ดสายบุญนำกันว่าซั่นซะก็โอเคพี่น้องสิพาเพิ่นลุยเฮ็ดสายบุญเราเบิ่งว่าซั่นซะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวลี่ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมบ่ว่ากี่เฮ็ดคลิปแบบใดเนาะพี่น้องโอเคไปพี่น้องไปพบไปพ้อกับเพิ่นกันเลยเด้อพี่น้องไปฮะ
อ้าวโอเคเนาะ
แม่นมาฮอดจอดถึงแล้วบัดนี้อ่ะสบายดีอีกครั้งหนึงเด้อบ่ตุเด้อสบายดี
เออสบายดี
สบายดีครั้งหนึ่งคือกันพี่น้อง
เจ้าสบายดี
โอ้ลูกสาวที่หาอายุจักปีแล้วนะลูกสาวนี่
ปีหกเดือน
สี่หกเดือน
ถือว่าเก่งพอสมควรเนาะพอตู้ก็ได้
มันเก่งแหละ
คุณเด้ลูกเรามาอีกคนหนึ่งเลยโอ้
นี่
โอ้
ให้เพิ่น
ยังยังมีลูกอีกวะนี่
ยังได้ลูกชาย
เดียวนี่บ่ ลูกชายพุ่นน่ะ
เออ
โอ้
อ๋อ
สุดยอดอะไรพอตู้นี่เนาะ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ให้เพิ่นมานั่งเฮียงกันเนาะ
แม่
โดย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 
น้องอีช่างน่าชื่อเพิ่นนะบ่เพิ่น
นี่ เม็ดเม็ด
น้องเมธ
น้องแมท
น้องเมธ
เมตร เมตรโดย
เนาะ เดี๋ยวจะให้น้องเมธมานั่งคู่กันกับประตู
โดย
กับอัน
ลืมถ่าย พ่อตู้เอาเมียได้จักปีแล้วเนาะนี่ถ้าเอามานี่
เนี่ยจ้ะ เขาก็ปีปลายนี่จะเข้าสองปีนี่แหละสองปี
โอ้หากะปีป้าย
ปีปลาย เออปีปลายแล้ว
สองปีเลย
สองปีเลยเนาะ
สองปี
สองปีปลาย
คือ โอ้
ก็เนี่ยอันลูกคนนี้ก็ได้ปีปลายเนาะ
แบบว่า
ปีหกเดือน
ปีปลาย ปีหกเดือน
อ๋อ
อ๋อ
แบบว่าขอแต่งงานกันแบบละเอียดบ่หรือแบบใด
มันละเอียดแล้วหมด
อ๋อค่าดองค่าใดแบบว่าค่าดองค่าดองนี่เจ็ดล้านยื่นสดเลยบ่
เจ็ดล้าน ชดโลด
หนึ่งชุดเลย
โอ้โหถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ
<laughs> แม่น
แล้วปีปลายนี่เอาลูกได้จักคนแล้วเนาะ
ช่องเลย
สองแล้ว แบบว่าหัวปีท้ายปีเลยบ่
เออ
โอ้โห
หัวปีท้ายปีเจ้า
หงได้ผู้นี้ปุ๊บนี่อยู่ได้บ่เดือนหนึ่งสองเดือนอยู่ต่อเลย
เก่งหลายนะเอาขออนุญาตถามเด้อพ่อตู้เด้อ
อ๋อ
เจ้า
ล่ะพ่อตู้นี่อายุจักปีแล้วเนาะ
โย่หกสิบสี่แล้วบาท
หกสิบสี่แล้ว
อืม
หกสิบสี่ปีแล้ว
ลูกนี่ปีละสองคน
<laughs>
ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย
บ่แม่นเรามีของดีบ่นี่
มันก็บ่ได้มี
บ่ได้มีหยังบ่
จังว่าเด้ออันนี้ก็สิพิจารณาอีกเทื่อหนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ธรรมชาติเลย
แม่นแบบว่าบ่าวบอสนี่ตะลึงเลยบ่
ยอดจนอึ้งว่าถามรายละเอียดแต่เก้าเคยได้เบิ่งแต่อยู่ในคลิปผู้อื่นหั้นนะพี่น้อง
เด้อเด้อบ่าวบอสก็คุ้มกล้องด้วยปุ่มนี้เด้อบ่าวบอสเด้อ
โอ้โดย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 
นี่นี่เวลาเจ้าคุ้มกล้อง
เพราะว่าบอกว่านี่เฮ็ดใหม่ยังบ่ทันรู้จักได้อาศัยยูทูบเบอร์แบบว่าน้องชายแนะนำนะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เด้อ
เด้อเด้อ
พี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจะให้ทั้งบ่าวบอสเพิ่นถามพ่อตู้เพิ่นเลยเนาะ
โดยโดยเดี๋ยวบ่บอสยังบ่ทันรู้จักบ่บอสสิเป็นผู้ถามเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
แม่นบ่แม่นคนน้อยอยากขนมบ่จัก
เอ้าเอาขนมให้น้องเพิ่นก่อน
โอ้เอาขนมให้คนน้อยก่อนนะ
เอาล่ะ
มันอยากแล้วอยู่แล้ว
มา
เพิ่นชื่อนี่ไหนผู้ตุ
สัมภาษณ์แบบ
วาสนา
รายละเอียดกันเลยเด้อพี่น้องบาดนี้เพื่ออยากรู้จักเนาะมัน
วาสนา น้องวาสนาครับ อัน
ไผบ่เชื่อก็สิได้เชื่อแล้วล่ะมื้อนี้เพราะว่ามาฟังจากปากเราเองเนาะพี่น้องเนาะแล้วเมียพ่อตู้เด้อายุจักปีนี่เนาะ
น้องหยังก็พูดน่ะ
สิบห้าสิบเจ็ดปีนี่แหละ
สิบเจ็ดปีนี้
อื
โอ
ม
มามามาให้เพิ่นมานั่งน้ำกันก่อนเดี๋ยวตบกล้องไว้ก่อนก็ได้จะเฮาน่ะ
้ คัน
แม่นแม่นแม่น
บุพเพสันนิวาสฟังเว้านี่เนาะ
โอ้คนน้อย
ถ้าสิได้อยู่นำกัน
กี่ได้ก็โตเด้อ
ถ้าจะได้อยู่น้ำกัน
ได้ก็โตไว้แท้เนาะ
โดยโดยโดย
อืม
โอ้ผู้น้อยหาได้จักเดือนแล้วเนาะผู้น้อย
สองเดือน
โอ้หาก็ได้สองเดือนเนาะแปลว่าไปคลอดอยู่โรงพยาบาลโรงหมอเลยบ่
ได้นมดี
บ่อะไรอยู่ในนี่เลย
หรือว่า อยู่นี่เลยโอ้แบบว่า
กินแล้วเลยหลานน้อยเด้อขนมโอ้ไปนั่งน้ำนอก
แบบว่าเบิ่งแยงในชาวบ้านแถวนี้บ่มาช่วยเหลือ
บ่เด้ บ่เด้
แบบว่าเอากันเองเลย
ช่องพ่อเมียนี่นะ
โอ้จนหาเหลือเชื่ออีหลีได้พ่อแพทย์น้อยได้
บ่
น่าเป็นเสื้อบ่
บ่บดแห้งนักกว่าชุมเฮาอีก
บ่มันเคย มันห้องแน่ว่า
โดยโดย
ว่าจะไปห้องหมอแล้วมันไป มันเจ็บแห้งเลยมัน ท่านหันเลย
ไปบ่ทันว่าง่ายๆเนาะ
ไปบ่ทันได้อยู่นี่
บี้กินนนได้ด่าเด้อ ขนม
ค่อยเงึดหลายประตูชัย
ประตู
ค่อยในอายุหากะ
ประตูทันประตูทัน
ประตูทันเนาะ
โดย
ค่อยในอายุหากะสามสิบนี่ผมมีความสามารถเฮ็ดลูกได้สองคนประตูเอ้ย
เออจะบ่อ่านไว้ที่ข้าวช้ำได้บัด
ก็ มา ขออนุญาตถามอีกเทื่อนึง
ฮะ
จะบ่อ่านไว้ข้าวช้ำอีก
โอ้
อ่า
โอ้แฮงเว้านักมานี่
แล้ว
แฮงเว้าให้เฮาอายไปหน้าวะ
จะบ่กินเหล้าบ่จำยานี่อยู่ยังเลยนี่ดิ
โอ้
โดยโดย
ถือว่าขั้นขั้นบกคุ้มไว้ถือว่าได้สามแล้วเนาะ
เฮ้ย
แม่
ทีนี้อีกแล้ว
โอ้ยประตูเอ้ยเบาได้เบาเด้อประตู
อ่ะแบบว่าหากจมหากยาเด้กันมีแล้วมาปั่นกันได้
บ่มี บ่มีทางใหม่ทางช้างก็บ่มี
เนาะ บ่มีวะ
บ่ได้กินเบียร์แจ้งมื้อเช้ากินกาแฟ
โอ
อ้
งั้นว่ากินลองหลอกลองเหล้าไว้เป็กปัก
ื ม อ่
บ่บ่
ตอนเช้าเล็ก
า
บ่กินเหล้าบ่มีมีก็บ่กิน
ๆน้อยๆ โอ้
เอาขอโทษขออภัยน้ำลายๆได้สิถามเรื่องส่วนตัวจักหน่อยเด้อแบบว่าคืนหนึ่งนี่ได้จักเทื่อเนาะคืนหนึ่งนี่
เจ้า เจ้า เออก็บ่ได้แล้วเนาะ ช่องก็ขึ้นทีนึง
โอ้ถือว่า อายุป่านนี้เนาะพี่น้องถือว่า
บ่เก่ง
เก่ง
นับ
จำผู้เฒ่าพายนะผู้เฒ่าผู้เฒ่าพายว่าคือหนึ่งห้าหกเสือ
โอ้ ถือว่าซูซีซูซีบ่ได้พายแล้วบ่ได้ลูกจักคนได้
แม่
เลย
อย่าว่าได้อันนี้ถือว่าแท้แบบ
โดย
พอได้แก้ไข
ของแท้เลย
อันนี้จำว่าล่ะ
โดยโดยอันนี้ก็
ก็บ่ขาดเกินเกิน
เขาถามแบบพ่อเฒ่าเพิ่นเป็นคนเฮฮาอยู่แล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออ ถามแบบม่วนซื่นก็บ่ว่ากันเด้อ
เจ้า
ดูเด้อ
เป็นหยังดอกกูเป็นหยัง
โดยโดยเพราะว่ามันแบบว่าเหลือเชื่อนะทางแบบว่าทางผู้เฒ่าบ้านข่อยกันเฒ่าปานนี้แล้ว
อืม
คันอายุหลายปานนี้แล้วเนาะ
บ่ว่าว่าเฒ่าแบบว่าว่าอายุหลายแท้เนาะ
แม่แม่เราอายุหลาย
เออเรื่องอะไร
เอออายุหลายปานนี้นี่ก็เจ้าสิ เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วนะได้แต่เกลือไก่ก็โฮแล้วพี่น้อง
อืม ใช้ให้ใช้หน้าได้หมดนี่
โอ้
แล้วหน้าเองได้บ่บอสไถ
เราได้เห็ดนานะ
คือว่า
หน้าเองเลย
รถนี่ใช้รถนี่
ภาพร่างกายเรานี่เนาะพี่น้อง
แข็งแรงยังแข็งแรง
ยัง พอเฮ็ดได้อยู่แข็งแรงอยู่
โดยโดยนับถือนับถือ
เฮ็ดน้ำรถน้ำรางก็พอได้
บ่บดก็ ขอได้ครึ่งหนึงแล้วก็เอาพี่น้องสี่คนก็
เพิ่นปันมาแต่เกิดพูด
พอ
เพิ่นปันมาแต่เกิด
โอ้เมียนี่คนบ้านเดียวกันบ่เมียนี่
บ้านเดียวนี่หน้าเราก็
โอ
อื้ มนาใกล้กันอีกเด้นี่
อืมหน้าติดกันอยู่เห็นกันตั้งแต่
อ๋อตัว
โดยโดย
น้อย
ประตูสิเห็นแต่เรา
โอ้ยจะแม่นอยู่
เกิดแต่เกิดพุ่นบ่จักบ่
จะอยู่ใกล้เพื่อนเราเสียนมือเราเกิดพูดแล้ว
เราได้เมียงามมาดีพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวลาวเขาก็ยังกว่าเราอีก
โอ
อายุ
้
แม่นบ่
เออเช้าไปลูกสาวลาวคน
โดยโดยโดย
อันนี้ลูกก็กินขนมได้แล้วเนาะผู้หญิงเบิดบ่ลูกสาวเลย
ลูกจะ นี่
ในผู้ชาย
ผู้หญิงเบิดบ่โอ้ได้หญิงชายถือว่าเป็นวิธีการเราเฮ็ดหยังกันเนาะพี่น้อง
ผู้หญิงอันนี้ผู้ชาย
โดย
ก็เว้าหยอกเว้าเพื่อกัน
เยอะเป็นหยังนะ
โอ้ถือว่านับถือแล้วได้ โอ้อยู่ให้อยู่หน้านี่พากันเฮ็ดหยังเนาะนี่สองคน
ที่มีเห็นหยังอยู่จื้อเลย
โอ้ปลูกมักชีรีปลูกหญ้าได้น่ะเนาะ
ปลูกยาชูพอได้ชูเอง
เฮ็ดสวนยา โอ้ยไอ้บอสเอ้ยคุมมันกล้องเด้อเจ้า
ปลูก
<laughs> สิเว้าแล้ว
ไปไปกันแหละ
บ่ว่าสิลุกเบิ่งเครื่องปลูกของผังลาวหั้นนะ
อ๋อ
เนาะ
แบบว่าเขาต้องบอกเราคุมกล้องให้ดีๆนะเวลา
แม่น
ในมุมกล้อง
เอฟ ซีเอฟ ซี อยากเบิ่งรายละเอียดเนาะ
โดย
แบบว่าพอโตเงินค้ำกำแก้วนี่เอามาได้ใช้ใช้นี่เนาะ
บ่มีเลย บ่มี
ปีนี้ยังแล้วบ่ได้ไป
ปีนี้บ่ได้ไปไส
เฮ็ดเรือนบ่
ปีกายนี่ยังว่าได้ไปแน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืม
บัดนี้มันยากลูกน้อยเลยเด้ผู้นี้ก็บ่เป็น
ปะบ่ได้ไปไสบ่ได้
ปาบ่ได้สองคน
ครับพี่น้องเอฟ
ผู้นี้อีกเด้เนาะสอง
ซีทั้งหลาย
อืม
คน
วิถีชีวิตของคนลาวของพวกเราก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
เอ อ เขียนปากแล้วบ่นี่ประตู
สำหรับผู้ที่
ยังบ่ละเอียดดอกเป็นแต่อื้อๆเด็กน้อยคือดอก
เออ เราเป็นคนตัวน้อยเนาะ
โดยแล้ว
ปี ปีหกเดือนแล้ว
โดยคือลูกเฮาแหล้วลูกเฮาก็ตัวน้อยคือกัน บัดเพิ่นสิใหญ่เพิ่นก็ใหญ่บัดเดียววูดๆโลด
บุดๆเนาะ
อ่า
<laughs>
คือคือคนน้อยนี่จักเดือน
แซ่บบ่ล่ะ
สองเดือน
สองเดือนแล้วคนน้อยสองเดือน
แซ่บบ่ สองเดือนได้นี่เพิ่นสิขี้ร้ายกระโตกว่า
อืม อืม
ผู้นั้นผู้เอื้อยเพิ่นได้นี่บัด
สิใหญ่กว่าผู้เอื้อยอีกว่าติ
แม่นเพิ่นสิใหญ่กว่าผู้เอื้อยเด้
ไผไปหาพื้นนี่บ่รู้เจ้าเองบ่
หาเอง
โอ้สุดยอดเลย
แก่ใส่รถนี่ได้มาเนาะประตูเนาะ
เออแกจะรถ
นี่
อ
อื้อหือ
เพิ่นพี่น้องสิรีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้บ่โตเลย
ืม
หาเองเนาะเมียบ่ได้ไปนำนกเมียมันยังลูกน้อย
หลานเรากันผู้นำ
อ่าลูกน้อย
ปลูกผักปลูกหญ้าสวนปลูกใหญ่พี่น้อง ให้หน้าตาก้านี่ไถเองเลยบ่
ใช้เองขายเอง
เก่งเลยประตูเนาะ
เจ้าเฮ็ดได้บ่พ่อแพทย์เจ้าเฮ็ดได้บ่หรือว่า
ยากได้พอแผนนะ
ยังสิขอนบลาวพุ่นเนาะ
แม่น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 
แค่บ่ได้อยู่กับผู้จักได้เนาะ
ต้องขอเป็นศิษย์แล้วแบบนี้เนาะ
โอ้โดยโดย
ก็เป็นลูกศิษย์ว่าติ
ขอเป็นลูกศิษย์แหล้ว
ขอคารวะนะเนาะ
โหดอีหลี
แม่น พากันนอนอยู่ในเตียงนี่บ่
เออไปจำอยู่นี่เลย
บ่ได้หนาวบ่ตอนค่ำกลางคืน
โยมันยังหนาวเนี่ยเนาะบัดยามหนาว
คือว่าเห็นหอมแก้มกันว่าหวัง
เออวันมื้อชื่นนี่แหละ
ไอ้ ไอ้ลาวพาเพลินเรามาถ่ายแม่น
เออมื้อชื่นนี่แหละ
แม่น
บ่
เรามา
มื้อซื้อนั่นบ่บ่
แล้วเราเย้ยหอมแก้มกันบ่
อ๋อมันเราเบิ่งจ้าเราจะเบิ่งกัน
โอ้
เออ
ตั้งมันพอหอมเนาะ
เออ
แล้วก็ถือว่า
แปลว่าฮักแพงกันดี
อืม
เหนื่อย
เนาะ
เชื่อบ่ หนุ่มๆหลายๆคนนี่อิจฉาเราเนาะ
อิ
แม่น
อิจฉาได้ ได้เมียน้อยว่าซั่นซะ
ได้เมีย
แม่น
บ่แม่นว่ามีเมียน้อยได้ได้เมียอายุน้อย
น้อยเมียงามว่าซั่น อ่า
อืม
แม่น
แต่ว่าเพิ่นได้เพิ่นก็ได้ย้อนความหักความแพงกันเด้
เออความมาความแพงกัน
แม่น
บ่ได้ ว่า ว่าง่ายๆให้บ่บอสถามเรื่องขดมขดองแล้วแต่งกันนะถามแล้วบ่
ยังบ่ฮู้ได้เออถามแล้วเนาะ
ถามแล้วบ่
ถามเทื่อนึงแล้วขอโทษหลายๆ
เจ็ดเจ็ดล้านว่าซั่น
เลย
บ่บอสก็ลืมพี่น้องถามเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ็ดล้าน
เป็นไดเอฟ
แม่น
ซี ทั้งหลายเนาะพี่น้องได้เห็นรายละเอียดแล้วล่ะ
เพิ่นบ่ได้ให้บ่
บ่
เนาะ
เพิ่นบ่ได้ค่อยให้เนาะ
แต่เก่าก็ได้เบิ่งแต่คลิปผู้อื่น
เลี้ยงเลี้ยงง่ายอยู่เนาะ
โอ้อยู่เนาะ
โดย
เลย
เออเด้
อ๋อกินข้าวมกบ่
เชื่อหรือ
เขานั่นแหละ
ยำปนกัน
ผลกันเนี่ยมันบ่มีเงินจื้อแหละ
เหมือนกันก็ เลย
ย่ำห่อใบเป้าบ่
อืม
เมื่อกี้นี่แม่นเราไปเอาอัน
เออแบวไม่ต้อง
ใบตองเนาะ
อืมไม่เป่าเลย
เห็นเราถือใบตองมา เออ
ปนกันกับข้าวโชบมาแล้วข้าวโชบก็ได้ในจะมือหนึ่ง
กล่องหนึงน่ะบ่
นั่นจะกองหนึ่งสี่มือ
ได้ ได้สี่มื้อ
โอ
สามมื้อ
อ๋อ
้
โดยเพิ่น
กล้องหนึ่งหกสิบปลายผุนนี่
โดยเพิ่นก็กินเก่งเนาะ
สามสี่มื้อ แม่น
กินเก่งเพิ่นก็ขี้ร้ายก็โตไวเพิ่นก็ใหญ่ไว
ที่ได้ก็โตไว
หาดาวเอา บัด
อ๋อ
บ่ได้เงินก็
เอาลาวเอาพอมีเงินแล้วก็ไปใช้เพิ่นแบบนี้บ่
ใจเพิ่นดาวน้ำห่านน้ำบ้านนี่แล้ว
ลาวในห้างนี่ล่ะ
โดยโดย
ตัวเองก็บ่เป็นไปใช่แหละ
ลืมตั้งขึ้นสูงๆ
แบบว่าลือบ่บ่ได้ค่อยไปใช้ละเด้เนาะประตูเนาะยากคนน้อยเนาะอันเด้ละสิให้ล่ะ
อืม ทีแรกนี่ยังว่าไปแน่
<laughs> เออเพิ่นเลย
หนาวบ่คนน้อย
โอ้ยบ่น้อยบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยเนาะนี่
นี่เย็น
ใส่เสื้อแขนยาวแบบบ่อยู่มันร้อน
โอ
มันให้บ่
้
โดย
อ๋อ
เพิ่นมัน
คือพ่อหรือคือแม่วะ
<laughs>
เอาเมียนเมียน บิดินนะเฮ้ย
ห่างกันหลายปีเติบได้นี่บ่บอดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวหลายปีเลย
เพราะว่าหก
หกสิบกับสิบ
หกสิบสี่
โอเคจีก็จีเจ็ดหลายคนแหละ
เจ็ดเนาะ
เลย
มันจะปี
สี่สิบปลาย
ยี่สิบปลาย
ห่างกันนะสี่สิบปลายปี
อย่าเห็น
สิ
แต่แต่ว่าตอนเอากันนี่บ่ได้มีอันผู้มาเว้าให้แบบเอออันจั่งซั้นจั่งซี้บ่
บ่
น้อย
มักกันเอง
มากกันเอง
โอ
เขาล้มกันเองเลย
้
หน้าใกล้กันเนาะ
ลมกันเอง
อืม
ผู้ใดลมกันก่อนนี่ผู้ตู้ไปแซวน้องเพิ่นไปแซวอันเมียนี่บ่
ก็คน เองนี่นะ เอาเพิ่นมาดำหน้าชอยนี่ตัวเองอยู่ผู้เดียว
เออ เออ
เดี๋ยวเอาเพิ่นมาดำหน้าก็ล้มไปน้ำนะ
อ๋อ
ดีแล้วหน้าก็บ่ได้เหิงก็เอากัน
โอ้แสดงว่า
แบบว่า
ตอนนั้นนี่เอาเพิ่นมาลำหน้าหรือว่าจ้างนี่บ่ผู้ตู้
บ่แม่นแบบ
เออวันมีเงินก็จ้างวันบ่มีเงินก็
อ๋อ
ตอนนั้นจ้างก็บ่ได้แพงนอกวันสามสิบวันบ่มีเงินก็ติดหนี้เพิ่นไป
อ๋อ <laughs> โอ้โดยโดยโดย
เอาง่ายๆหักด้วยความจริงใจต่อกัน
เออ
ใจต่อกันอีหลี
แบบว่า ต่างคนต่างพอใจว่าซั่นเนาะ
อืม
โดย
แม่น
ถ้าคนเฮานี่ถ้าบ่ฮัก
เราก็ถามเนาะถามตัวเองจะเอาได้บ่เอาคุย
ถ้าฮักกันด้วยเงิน เบิดเงินก็ไป
ขดองชุงนี่เรา
เออ
เนาะ
สามสิบล้านคำสองบาท ตัวอืม
ความฮัก ความมักกันนี่บ่เกี่ยวกับอายุจริงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เกี่ยวอายุเป็นแค่ตัวเลข
โดยโดยโดย
อื
ขอเพียงแต่ฮักแพงกันอยู่แบบมีความสุขเนาะอยู่แบบใดกันเนาะ
ม
เออ
แม่นแม่นแม่น
ประตู
เลย
อยู่ด้วยกันมีความสุขแต่ก็ถือว่า
อืม
อันนั้นแล้วเนาะครอบครัว
และ หน้าแล้งหน้าฝนก็นอนอยู่เถียงหลังนี้เลยบ่
อยู่ประจำนี่เป็นเฮือนเลยนะ
โอ้แบบว่าเป็นเฮือนนอนเลย
อืม
พื้นนั่นกับประตูหามามันยังดิบอยู่บ่ประตูน่ะ
อืม ดิบแล้ว
โอ้มาปาไว้
ป้าไว้ไว้ชุบยำผลเด้
โดยนี่ก็บ่วัดสิ
โอ้
โดย
รีวิวเถียงว่างแล้วนอนให้เบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อ
อืม
โดยโดย
ให้เบิ่ง
อ่า ก็ถือว่า
เห็น
ครอบครัวที่อบอุ่นเนาะ
ครัวที่อบอุ่น
โดยว่า
เด้ได้ผู้ละคนเนี่ยเด้บัดนี้เนาะอุ้มผู้ละคนเนี่ยเด้
วัดทุกที่ เออ
หน่อย
บัด
เป็นเลย
เวลายามอันมีบุญมีศีลอยู่ในบ้านนี่ก็พากันเข้าไปดิ้นอยู่บ่
เขาก็เว้นขึ้นบ่ได้เข้า
อุ้มไปผู้ละคนเลยเด้นี่เนาะ
อืม
อ๋อ
ก็เว้นเขาไปลิน เล็กน้อย
ไปลิ้นบุญลิ้นหยังแล้วก็ออกมาเนาะ
เดี๋ยวพวกนี้เขาตัวเองอยู่
อ๋ออยู่น้ำคุ้ยน้ำหยังนี่บ่
บ่มีงัวมีควายเลย
บ่มีหยังเลย
อืมมีถั่วหน้าอยู่
มีเท่านะ
นอนเผาให้เผานาที่นอนประตูกับเป็ดกับไก่นี่แหละ
อืม เจ้าที่อยู่บ้านก็บัดบุ เฮาก็เพื่อนลูก
โดย
อืม อยู่บ้านก็เป็นเพื่อนลูก
เพื่อนลูกเนี่ย
เขานอนบ้านแบบเขานอนทั้งที่กับบ่คือกัน บ่เข้า
โดย
เพื่อนมาพูดถึงกับพ่อแม่
ไม่ว่าทั้งญาติฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็เห็นดีเห็นงามเนาะที่ว่าเอากันเนี่ย
ก็แต่งกันเรียบร้อยเลย
มาเป็นบัว โอ
อื้ ม
แบบบ่มีผู้ขัดใจเนาะ
เออคัดบุคัดบุจักตัวนั้นเห็นยินไปว่านะ
โอ้ ขึ้นอยู่กับคนสองคนเด้เนาะโดย
เออ
แม่
โดยโดย แม่นความเจ้าแล้วขอดู
ตัวเองกับลูกสาวแต่งให้แต่งเมียเนี่ย
อืม
นี่เลี้ยงตัวเองกับบ่มี
โดย
อันนั้นแหละจังว่ามักกันด้วยใจจริงๆ
อืม
เนาะ
ลูกก็เขาเมื่อเงินลูกเงินผัวเมื่อได้ตอนนั้น
อืม
บัดนี้ตัวเองเอา ผู้นี้แหละลูกสาวมาอยู่เฮือนนะ
เอากันมาแล้วบ่เคยให้กันบ่นี่ประตูให้
เคยอยู่ธรรมดาว่าเราให้เคยผิดกันอยู่แล้ว
ว่าง่าย
และอัน
ผัวเมียเนาะ
เออ
ขออนุญาตถามอีกเรื่องเด้อประตูแบบว่าเมียก่อนๆเจ้านี่เพิ่นป้ากันบ่หรือว่าโอ้แบบ
ตาย ได้แปดเก้าปีแหละ
ตายจากกันเนาะ อ๋อ
เก้าปีที่ปีแหละเราตายจังแนว
อ๋อ
จักคนก็ประตู
ลูกจะก่อนวะ
เมียนี่
เมียนะ
สี่
สี่คน
โอ้ผู้ที่สี่บ่นี่
สี่คน โอ้
ถือว่าคุ้มแล้วประตูเกิดมาชาติ <laughs> หลายๆคนในโลกจะอ่อนขนาดเนาะ
ถือว่าบ่ธรรมดานะ เออ
สี่กับชั่วมือนั่นมิแต่
โอ้แดดเด้ประตูเอ้ยฮะยับ
ตัวเองนกปะ
แดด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 
เข้ามาห่มอีกก็ได้เด้ประตู
แต่ยามันมันหนาวอยู่
บ่
อ๋อมันลมเย็นดีอยู่เนาะ
เฮ้ย อืม
เข้าห่มอีกก็ได้
ถือว่า
ถือว่าบ่ธรรมดาเด้นี่
ยอดเนาะ สุดยอดเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นประตู สี่ปีแล้ว ที่ว่าผู้ทมิตรนี่แบบว่าเพิ่นเสียชีวิตเนาะล้มหายตายจากแล้วผู้ที่สองเด้ซะ
บ่ ผู้เป็นมิตรอันนี้ ก็บริตายปะ
เลิกกัน
เลิกกัน
แยกทางกันว่าซั่นซะ
และรวมแล้วลูกมีจักคนว่าในสี่
โย่ได้ล่วงมดมันบริจิแปดคนผู้หลายหลายทางนี่
สิบแปดคนผู้ใด
ถือว่า
ให้คิดว่าได้ทีมฟุตบอลหนึ่งแล้วก็ตัวสำรองอีก
ถือว่าไปอยู่ไสก็
ไล่ทั้งเป็นทั้งยังในทั้งตายใน
ได้แล้วนะเรามี
โอ
บ่อน
บริจิแปดรู้แหละ
้
เพิ่งเบิ่งบ่อนเพิ่งพาแล้วไปอยู่ไสกันเนาะ
แม่น
ถือว่าบ่ตายแล้วเว้าเป็นแฟนก็
เมียโตเสีย
แต่ว่าไปอยู่ไสก็ได้นะ
เสียน้ำนี่ผู้นี้ สิบสองคนยังข้างสี่
อื
อ
มื
ม
ขี่ข้างชายเขายิงน้องเขาก็แบบไปดูมัน
ก็มีลูกมีเมียเนาะ
อืม
มีลูกมีผัวไป แต่ละคน
อืม
มีแต่ว่าเริ่มต้นใหม่ครับ
อืม
ครับผมไม่
น้องเมธ
กับน้องเมธ
และแต่ละมื้อนี่กินข้าวกินน้ำกับหยังเนาะดูนี่
โอ้ย โอ้แหละอยู่เขตนี้จะหาและอาหารการกินนี่คนยาก
กบกินกับปูไปเนาะ
ก็เกียดบ่มี
โอ้ไปได้แต่
นะ
คุดกระปู
กับปู
กระปูนี่กระปูก็ยากแน่พอได้อยู่
ไปขุดเอา
เลย
ขุดเอาแล้วไม่นาน
นี่แหละเนาะก็
ได้เลี้ยงชีพไปเนาะ
แต่เก่ายังว่ามีกบมีเขียดหลายแน่
กระปูกระแป้งไป
ป้าน้องน่ะก็หมดล่ะ กินอยู่คู่มือบุเกิดเป็นมือ
อืม กินอยู่คุมื้อ
บ่ได้ว่าจะเจ้าเองเลยหมดบ้านนี่นะ
เงินคำมันบ่ได้หาเนาะประตูสิไปซื้อแนวอยู่แนวกินกันเนาะ
อืม เยอะ
ยากแน่ละพี่น้องเอ้ยยากลูกน้อยแน่
ยากแล้ว ยากลุงหน่อย
คันมีเงินมาแน่เก็บไว้ซื้อข้าวซื้อหยังไว้ให้
หาแค่แค่
คนน้อย
ลูกคนน้อย
เออ ไอ้คนหน่อย
ว่าซั่นซะ
ผู้นั้นยานมนะบ่
ยาแล้ว
กินน้ำอยู่นี่
มันยมจะได้ปองผลอีกอะ
กินน้ำ
อ๋อ
โยกสองมือสามมือต่อปอง
ปีปีปลายนี่ย่านมแล้วเนาะ
อืม เอาเอานี่แหละเอายากะ ให้มันกินน้ำเอา
มันก็นั่นแน่เนาะแบบว่ามัน
แล้วดื้อๆ
บ่มีเงินซื้อนะว่าง่ายๆกันเนาะ
เออมันบ่มีเงินนี่แหละ
แก้ขนมให้เพิ่นเด้อประตูเด้อ
แม่เอาขนมให้เพิ่นกินเด้อ
มันอยากดินนะ คิด
นี่ๆๆแกะแกะถุงถุงนี้ก็ได้นี่ มีน้ำจิ้มอยู่ได้น่ะ
นั่นก็ได้แล้ว ยกเอาทุย
<laughs>
นี่ก็สิเป็นภาพที่หาเบิ่งได้ยากพี่น้องเลย
ภาพความอบอุ่นของ
เนาะ
ครอบครัว
อ่า
เอาอีกบ่ อ๋อ
เป็นหยังบ่เป็นหยังก็ได้นะ
มันเป็นเทคนิคของวิธีถ่ายคลิปเด้ ช่างอันนั้นช่างจะบุญจะดนแล้วบ่ประตู
เออ ถึงเดิมแล้ว
โอ้จะคือสร้างโครงการคำว่าบุญ
อืม
ของโครงการนั่นแหละ
ได้บ่ โอ้
แต่มิตรมันตั้งอยู่บ้านพวกนี้
สร้างเป็นสร้างเล็กเนาะ
สร้างเล็ก
มันเขาตั้งอยู่ในเฮือน ผู้ค้านี่
เงินเอาบ่
ตอนนั้นผู้ค้าก็ยังเป็นแพทย์เนี่ยนะ
โอ้เคยเป็นแพทย์มาก่อนบ่
อืม แต่วันนี้เขาได้เขาหันเลย ถอดออกมาผลนี้
จังพอแล้วจังว่าประตูคลอดลูก
โอ้เพิ่นรู้จักวิธีเนาะ
ได้ ประตูก็เคยเป็นแพทย์มาก่อน
เป็นแพทย์ก็บ่เคยคอนเด้
แม่ บ่เคยบ่
<laughs> บ่เคยเลย
แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญน่ะนะ
ไปเยี่ยนภายอื่น
แบบแบบนี้นะพอแพทย์แบบว่าประสบการณ์เพิ่นหลายนะเพราะว่าลูกเพิ่นนับมาเจ้านับคู่บ่เนาะ
แม่
<laughs>
แบบว่าเรียนฮอดปสามนี่ยังนับบ่ได้พี่น้องต้องปสี่ขึ้นไป
แม่ <laughs>
<laughs>
เนาะ
โหดอะไร
โอ้ย
ถือว่านับถือนับถือ
แม่น
ถือว่าถือว่าชุดยอดน่ะ
นะแบบว่าสุดยอดอยากยืนหนึ่งในลาวนี่แหละตอนนี้เนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ทันเห็นหลายอะนะหาก็มาเห็นผู้แรกที่ว่าปีหนึ่งสองคนอายุปานนี้หั้นนะ
สอง
แม่น
เนาะ
ปีสองปีไป
จองอีก
เออ
โอ้
แล้ว
สองปีปลายปีนี่ปีหกเดือนก็พอดีก็ปั๊บปีปลายเลย
แม่นบ่ บ่ได้จูปีเนาะ
<laughs>
อ่าก็ปีปลายแหละ
อืมช่วยได้ดิ
สองปีพอดีสองปีเนาะ
อืมปีเขาจ้อง
เฮาเอากันกับจนอยู่ในเก่าอยู่ในจังไดที่อันนี้
นี่ว่าชุบเกิดนี่
ยังว่าบ่แม่นสองปีอยู่
สองปี
เป็นว่าชุบเกิดนี่ได้
สองปีน้อยๆเนาะเอากันมานี่
อืมปีปลายเลยชุบนี่สองคนนี่
โอ้ยอย่าเบาไห้เด้
น้อยจะแก้นี่บ่
อ
แกะมันเน้นยา
แก้ให้คนน้อยแน่
<laughs>
มือนาเวทีบุญญานบ่เป็นจับ
เออ
อีกออกนะหันเลย
เอายิงมุมีเล็บเดี๋ยวน้ำแม่ไป
อยากเนาะ
คนน้อยพอดีดื้อเด้
แม่นเราพอดีได้อยู่เลย
บ่ติแล้วแหละ
อืม
กลางคืนได้เอาไฟใส่ใต้นี่ขอโทษ
ไฟก้มไฟเบียงมันนั่นแหละ
โอ้ใต้ตะกอกตะเกียงไปบ่
เดี๋ยวไฟแจงจีอันไฟเก็บแสง
โอ
หน่อยนั่นแหละ
้มี
แสงโซล่าเด้
จานเก็บแสงเนาะ
อืม
มีแสงโซล่าพี่น้องเลย
เลยคนน้อยบ่บ่แพทย์
แม่น
เราหานอนบ่จัก
หาวนอนแน่นะ
คนน้อยคนเฮ้ยเบิ่งเห็นเพิ่นเบิ่งเห็นแล้วบ่นี่
ยังบ่เห็น
ยังบ่เห็นอยู่
ยังบ่ทันเห็นคนสามเดือนพุ่นเนาะ
อืมจำเดือนเดือนเนาะ
สามเดือนแล้วเพิ่นสิจ้าหัวจ้าหยังแล้วจักหยอกแล้วบัดนี้นะ
นี่ก็เริ่มหัวน้ำลมน้ำแรงไปแล้วเนาะ
แม่นถ้าแม่อันเสื้อสีแดงๆบ่แนวใดอันหุ่งๆแน่ก็น่าจะเห็นเนาะเพราะ
จับ
โดยโดย
ว่าเด็กน้อยเพิ่นสิอันนั้นได้
ถือว่าโอเคในมื้อนี้เนาะ
อ่า
ถือว่าพาบ่าวบอสมาพบมาพ้อตัวจริง
แบบว่า เอฟซีอยากรู้จักแบบใดก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เด้อ
แม่ น
เอฟ ซี ทั้งหลายเด้อแบบว่าบ่ว่าก็ได้มาเห็นแล้วก็สิอึ้งเฮินเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเหลือเชื่ออีหลีนะ
<laughs>
<laughs> เนาะบ่แม่น
โดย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 
แต่ว่าเฮานี่เทียบใส่ร่างกายเฮานี่เฮ็ดบ่ได้บัด
คือสิบ่เก่งคือบ่โตเนาะ
บ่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 ได้แล้วบัด
บ่เก่ง สุขภาพซุมื้อนี้แฮงแล้วเลย
อืม
ถือว่าบ่คารวะ
บ่แล้วผู้หนึ่งบ่เคยเห็นเนาะ
อืม
ผู้หนึ่งบ่เคยเห็นเคยเห็นทุกเนี่ยมันก็
<laughs>
บ่แพ้ผู้ทุกข์เด้
เออบ่แพ้บ่แพ้ผู้อัน
อืม
เคยเฮ็ด
เคยเฮ็ดเคยชินแล้วเนาะประตู
แม่น
เออเห็นเบิดเป็นมือ
เฮ็ดเคยคิดเคยทำ
เลย
แต่ว่าผู้ตู้นี่แข็งแรงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหยังได้
อืม เลย
เนาะ
อืมพอได้อยู่เห็นหน้าเห็นหน้าไทยหน้าไทยหน้า
อืม โดยแปลว่า เอาสองลูกนี่เอาสองคนนี่สิหยุดก่อนเนาะคุมไว้ก่อน
อืม
โดย
คุมกำเนิด
พออะไรบัด
พอละ
โดย
โอ
สิบ่มีน้าให้เขากิน
้ <laughs>
หน้าก็จะได้น้อยเดียวนั่น
เด้อเพิ่น
ปันในลูกเนี่ยพี่
เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็นั่นดอก
เอ้ยพุ่นน่ะ
ฮะมีแต่ว่าว่าใดทีมงานเฮาเนาะ
ให้เด้อน่ะ โดยโดยโดย
มีแต่ว่าจังใดก็ฝาก เอฟ ซี นำแน่เนาะ
โดยโดยโดย
ถ้าใครอยากช่วยเหลือหรือว่าซื้อนมซื้อจูให้คนน้อย สามารถติดต่อทางทีมงานพวกเราได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น โดย
แม่น
ก็ทางทีมงานเราก็สิได้ขอตัวแหละ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเนาะ แม่นถือว่าไผอยากอัน
นั่นนะ
สนับสนุน
สนับสนุนว่าซั่นซะอยากเป็นเป็นกำลังใจให้ทางด้านประตูทันเนาะ
โอ้ คนน้อย เออ
คนน้อยนี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มันไปเช็ดให้เลย
ก็เป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากพอสมควรเนาะ
เนี่ย เยอะทุกอย่างที่เราจริง
แม่นก็พากันอยู่ไร่อยู่นานี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าอยาก ช่วยเหลือนมลูกเพิ่นเนาะก็
แม่น
สามารถติดต่อเข้ามา ทางพวกเราได้เนาะ
โดย
โอเคจังใดก็ขอบใจเด้อพอตู้ทันกับอันน้องมิตรเนาะโดยจังใดก็ขอบใจหลายๆเด้อ
น้องเมธ
อ้าวอยู่ดี
ให้กับทางโดย
ขอบใจหลายๆเด้อ
แน่
นะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้อง
อยู่ดีแน่
อ่ะโอเคท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ก็ เฮาก็ ถ่ายคลิปเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็ให้เงินเราแล้วผู้ละ สามสี่สิบ นี่แหละพี่น้องเนาะให้เงินเราพอได้ซื้อข้าวซื้อนั่นซื้อนี่ เนาะตอนให้เงินเราบ่ได้ถ่ายครับ เนาะก็ถ้าท่านใดอยากช่วยเหลือก็สามารถติดต่อทางพวกเราได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้บอลี่สิได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องฝากติดตามทีมงานของเราด้วยว่าไอ้บอทเราผู้มาเฮ็ดใหม่แต่ติดตามเราได้คือกันพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องคลิปนี้เบาหลีขออวยพรชัยให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจเด้อสาธุพี่น้องเนาะสบายดี